อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่นะครับ อ่า เช้าขึ้นมาก็มาเช็คผลบอลนะครับตีสี่ครับวันนี้ ฟุตบอลเอเชียนคัพจบลงไปแล้วนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับผมได้ทีมที่เข้ารอบ ทั้งหมดแปดทีมเรียบร้อยนะครับเข้าไปรอบแปดเข้าไปน็อกเอาท์อีก ก็คู่เมื่อวานถึงเมื่อคืนนี้ครับ คู่แรกนะครับบาเรนพบกับญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็นไปตามความคาดหมายครับญี่ปุ่นชนะบาเรนไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ เข้ารอบแปดไปเป็นทีมที่เจ็ดนะครับ ทีมที่แปดนะครับที่เข้ารอบไปนะครับ เป็นคู่ดึกนะครับ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกาของเมื่อคืนนี้ อิหร่านพบกับซีเรียนะครับ ก็เป็นไปตามความคาดหมายนะครับ อิหร่านก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียก็ ในเกมเนี่ย โดนใบแดงไปด้วยนะครับนี่โดนใบแดงไปด้วย ก็ชนะ ซีเรียไปได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งคือต่อเวลานะฮะแล้วก็มาเตะจุดโทษ ฟัดกันจุดโทษชนะไป ห้าสาม รวมไปสกอร์แล้วก็ หกประตูต่อสี่ครับอิหร่านเข้ารอบไปเป็นทีมที่แปดนะครับ ทีนี้ ผล ใครเจอใครเนี่ยเดี๋ยวแอดจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ จะฟาดแข่งกันในวันที่ วันศุกร์ที่สองแล้วก็วันเสาร์ที่สามนะครับ สองคู่แรกก็คือ วันศุกร์เนี่ยทาจิกิสถานพบกับจอร์แดนแล้วก็ออสเตรเลียพบกับเกาหลีใต้ ครับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ คู่ที่น่าสนใจ คู่แรกก็น่าทาจิกิสถานกับจอร์แดนโอ้โห ดวงดีจริงๆเลยมาเจอกันเนี่ย <coughs> ไม่เจอของแข็ง ก็ใครเข้ารอบเนี่ยอันดับโลกพุ่งเลยครับ เพราะว่าทาจีกับจอร์แดนเนี่ย อันดับโลกเนี่ยสูสีกับทีมชาติไทยมากเลยครับ อยู่ลำดับที่ ร้อยกว่าอย่างเงี้ยเก้า เก้าสิบเก้าถึงร้อยกว่าถ้าแอดจะไม่ผิดนะ ส่วนออสเตรเลียเกาหลีใต้จะเป็นคู่ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับ ยี่สิบสองจุดสาม คู่นี้คู่เอกเลยครับ ใครเจอใครเนี่ยถือว่าเป็นทีมชั้นนำระดับโลกเลยนะครับเนี่ยเราจะคุ้นๆเลยนะครับในทีมทีมนี้ที่เข้าไปเล่น รอบ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกนะครับเนี่ยออสเตรเลียเกาหลีใต้ วันเสาร์ที่สามนะครับญี่ปุ่นจะพบกับอิหร่านนะครับอ่า ก็สองทีมนี้ก็ ก็วาดลวดลายที่ฟุตบอลโลกเช่นกันนะครับก็เราจะได้เห็นนะครับ วันวันเสาร์นี่คือมวยถูกคู่เลย คู่สุดท้าย ของรอบแปดทีมกาตาร์พบกับอุซเบย์ ก็อุซเบย์อยู่ลำดับที่ หกสิบสอง ว่าอย่างนั้นนะที่ชนะทีมไทยมา แต่แอดดูฟอร์มแล้ว ไม่น่าจะผ่านกาตาร์ได้ครับ ไม่น่าจะผ่านกาตาร์ได้ ถึงแม้ว่าจะอยู่ลำดับที่ หกสิบสอง ก็ช่างเถอะ แต่กาตาร์เข้ามาดี ส่วนอุซเบย์เนี่ย ถ้าถ้าเล่นเหมือนฟอร์มที่เจอกับทีมชาติไทยตกรอบแน่ครับ ตกรอบแน่ครับ อืมดังนั้นแล้ว รอบแปดก็จะเป็นวันวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ ก็รักษาสุขภาพแล้วแอดเอาอีกแล้วครับ ไม่สบาย อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำๆรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ